เด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ นะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ยังเป็นวันที่เรา ส่งการบ้านนะ ส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชารามนะ หลักสูตร หกเดือนหลักสูตรเจ็ดปีนะ นะหลักสูตรต่างๆก็มาส่งการบ้านกันนะ ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะที่เราจะได้ส่งการบ้านกัน อ้าวพี่น้องสามารถติดตามนะติดตามหมอเขียวทีวีนะได้ทาง หมอเขียว ดอท เน็ต นะอันนี้แนะนำนะช่องทางนะ หมอเขียว ดอท เน็ต นี่จะถ่ายทอดสดได้เลยนะ มีการถ่ายทอดสด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิมพ์ง่ายๆเลยนะพิมพ์หมอเขียว ดอท เน็ต เนี่ย นะพี่น้องเข้าไปใน Google นะแล้วพิมพ์คำว่าหมอเขียว ดอท เน็ต นะ พิมพ์คำว่าหมอเขียว ดอท เน็ต นะก็จะเข้าไปได้เลยนะ พอเข้าไปที่หมอเขียว ดอท เน็ต ก็ ก็แม้จะมีคำว่าหมอเขียวหมอเขียวนะก็จิ้มเข้าไปเลยนะ <laughs> จิ้มเข้าไปเลย มีคำว่าหมอเขียวหมอเขียวก็จิ้มเข้าไปข้างในก็จะเจอนะ อย่างนี้เป็นต้นนะเขาจะง่ายนะทางหมอเขียว ดอท เน็ต จะง่ายก็เข้าไปดูได้เลย นะ หรือก็จะพิมพ์คำว่าหมอเขียวทีวีก็เข้าไป นะตรงหมอเขียวทีวีก็ได้นะหมอเขียวทีวี นะ YouTube นะ YouTube หมอเขียวทีวีหรือพิมพ์คำว่าหมอเขียวทีวีให้เฉยก็ ก็จะไปนะที่ YouTube นะถ้าพิมพ์คำว่าหมอเขียวทีวี YouTube หรือยิ่งมาเลยนะ เข้าไปเลยนะ หมอเขียวทีวีอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าพิมพ์คำว่าหมอเขียวทีวีปุ๊บก็จะมาเลยนะพอมาก็เข้าไปตรงนะหมอเขียวทีวีสดนะ หมอเขียวทีวีสดหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะก็เริ่มจากสดหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะรวมทั้งจะดูรายการอื่นๆของหมอเขียวทีวีนี่ก็ได้ นะหรือจะดูทาง นะ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ เฟซบุ๊ก กิจกรรม นะแพทย์วิถีธรรมหมอเขียวก็ได้นะหรือจะที่ระบบซูมนะแพทย์วิถีธรรม แห่งประเทศไทยและสถาบันวิชารามนะ หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกก็ได้ นะ อ่านี่ก็แนะนำนะแนะนำช่องทางที่จะเข้าไปดูหมอเขียวทีวีกันนะเอาละ อ่าก็ท่านใดถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละนะ ถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้น ตอนนี้อาจารย์ก็เน้นให้พี่น้องนี่เข้าไปดูได้ง่ายทางหมอเขียว ดอท เน็ต นะก็จะง่ายเข้าไปที่หมอเขียว ดอท เน็ต จะง่าย ตอนนี้เข้าไปปุ๊บก็เจอเลยนะ เจอแล้วก็สามารถดูได้เลยนะหรือท่านใดถนัดทาง เฟซก็ดูทางเฟซถนัดทาง YouTube ก็ดูทาง YouTube นะหมอเขียวทีวีสดหนึ่งนะตอนนี้ ไล่กันฮะถ่ายทอดกันที่หมอเขียวทีวีสดหนึ่ง นะแล้วก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆสอง สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไป นะ ถ้ามันติดขัดเราก็จะไปที่สองนะ ให้พี่น้องรู้ว่าเออถ้าหา มา YouTube หมอเขียวทีวีสดหนึ่งไม่ได้ก็ไปนะสองไปสามไปสี่ไปห้าไปเรื่อยนะก็จะอยู่ก็จะเจอนะถึงเก้านั่นแหละนะ ก็จะเจอถ้าเจอติดขัดอะไรหรือติดขัดมากๆก็ ไปนู่นเลยสบายเลยนะไปที่หมอเขียว ดอท เน็ต เลยสบายนะหรือหมอเขียวทีวีสดนั่นแหละ นะหมอเขียวทีวีสด นะก็จะไปที่ YouTube ก็เข้าไปเปี้ยงหรือว่าพิมพ์ว่า YouTube หมอเขียวทีวีก็ได้เข้าไปปุ๊บก็เจอเลยนะหมอเขียวทีวีสดหนึ่ง นะก็มีสอง สาม สี่ ห้าไป นะ ติดขัดอันนึงเราก็ถ่ายทอดอีกจุดหนึ่งติดขัดอันนึงก็ถ่ายทอดจุดหนึ่งไปเรื่อยๆนะ อ่ะแนะนำประมาณนี้ก่อนเรื่องสื่อสารนะแล้วแนะนำกันไปเรื่อยๆนะต่อไปก็คงมีจิตอาสามาช่วยแนะนำ ตอนนี้จะก็แนะนำไปเรื่อยๆก่อนนะเท่าที่มันเป็นไปได้นะ แนะนำกันไปก่อน อ่าวันนี้เรามาดูที่สถานการณ์ โควิดก่อนนะข่าวคราวที่น่าสนใจ สิบเจ็ดมีนาหกห้านะ ผู้ติดเชื้อโควิดสะสมทั่วโลก สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดล้านห้าแสนกว่าวันเดียวหนึ่งล้านสามแสนกว่า จำนวนผู้เสียชีวิตนะหก หกล้านหนึ่งแสนกว่า นะวันเดียว สองพัน กว่า จำนวนผู้รักษาหายแล้ว นะสะสมสี่ร้อยสิบห้าล้านแปดแสนกว่าวันเดียวหนึ่งล้านสองแสนกว่า รักษาตัวในโรงพยาบาลห้าสิบเก้าล้านห้าแสนกว่า อาการปานกลางห้าสิบเก้าล้านสี่แสนกว่า อาการหนักก็ ห้าหมื่นแปดพัน กว่า ไทยเราอยู่อันดับสามสิบสองของโลก จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมสามล้านห้าแสนกว่า จากต่างประเทศห้าสิบหกรายในประเทศ สองหมื่นห้า พันสี่ร้อยสามสิบหก ราย เรือนจำ เจ็ดสิบ ราย คัดกรองเชิงรุก สองร้อยห้าสิบเก้า ราย รักษาหายเพิ่ม สองหมื่นสี่พันหกสิบหก ราย เสียชีวิตเพิ่ม แปดสิบสี่ ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล สองแสน ห้าหมื่น กว่านะ เป็นสถานการณ์ที่ยังเป็นปัญหาหนักทั่วโลก ที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันป้องกันแก้ไขเต็มที่เท่าที่จะทำได้ มาดูข่าวคราวที่น่าสนใจกันนะ สหรัฐระงับรักษาผู้ป่วยโควิดด้วยแอนติบอดี แปด รัฐ หลังล้มเหลวต้านโอมิครอน บี เอ จุดสอง นะ เขาก็ใช้แอนติบอดีของเขาก็ไม่สำเร็จนะ อ้าว ก็ระงับ อ้าวเขาสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองสินะเขาทำอะไรแอนติบอดีนะ เขาพยายามเหมือนกันนะยี่สิบหกมีนาหกห้า รัฐบาลกลางสหรัฐระงับการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยแอนติบอดีที่เรียกว่า โมโนโคลนอลแอนติบอดี ซึ่งเป็นแอนติบอดีที่เกิดจาก เซลล์เม็ดเลือดขาว ที่ออกมา ที่ออกมาที่ออกมาแบบที่ออกแบบมาเพื่อ รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และได้รับอนุมัติให้ใช้ได้แล้ว โดย การสั่งให้ระงับ ดังกล่าวครอบคลุมแปดรัฐ เนื่องจากกังวลว่าไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการต้านสายพันธุ์ย่อยของเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุดสอง นะอันนี้ก็ ใช้ไม่ได้นะก็เอาระงับกันไป จริงๆสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเองเลยคนเรานะ สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเลยนะด้วยใจไร้ทุกข์ใจดีงามสมดุลร้อนเย็นโอ้สบายใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักสมดุลร้อนเย็น อาหารกายบริหารรู้จัก ใช้สมุนไพร รู้จักใช้การปรับสมดุล ด้วยวิธีการต่างๆที่ประหยัดเรียบง่ายที่เราได้ทำมาแล้วเนี่ยนะมีประสิทธิภาพอันนี้ มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาในตัวเรา ก็จะสู้ทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเป็นเช่นนั้นนะ เราได้พิสูจน์มาแล้วอาจารย์วิจัยในดุษฎีนิพนธ์ระดับปริญญาเอก นะ กว่า หกหมื่น ท่านเลยนะที่ใช้การแพทย์วิถีธรรมเนี้ย นะก็คือนี่แหละใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นะ แล้วก็สมดุลร้อนเย็น นะทั้งอาหารกายบริหารแล้วก็การถอนพิษต่างๆสมุนไพรต่างๆที่ ใช้แล้วรู้สึกสบายนะ ก็มีประสิทธิภาพสูง หกหมื่น ท่านนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นะมีภูมิต้านทานมีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ มันไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อก็สร้างภูมิต้านทานได้ นะ แล้วก็เราก็วิจัยใน นะ ผู้ป่วยโควิดนะผู้ป่วยที่มีอาการโควิดมีอาการคล้ายโควิดแพ้วัคซีนโควิดนี่เป็นต้นนะ รวมทั้งลองโควิด นะก็ใช้การแพทย์วิถีธรรมก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นะใช้แพทย์วิถีธรรมอย่างเดียวหรือใช้ควบคู่กับแผนอื่นๆที่เหมาะสมก็ได้ที่ใช้แล้วรู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะ ก็ถูกกันได้ มีงานวิจัยชื่อว่าสุขภาพพึ่งตน นะตามหลักการแพทย์วิถีธรรม นะกับการแก้ปัญหา โควิด สิบเก้า นะการแก้ปัญหาอันเกิดจากโควิด สิบเก้า นะก็ นะเผยแพร่ในวารสารวิชาการวิชารามนะหรือว่า แล้วก็เว็บของ หมอเขียว ดอท เน็ต เว็บของ นะวารสารวิชาการเว็บเว็บของ วิชารามนะก็สามารถเข้าไปดูงานวิจัยได้นะ มีงานวิจัย นะ รองรับอยู่นะ ชื่องานวิจัยเขาเขาชื่อว่านะนี่อ้าวลอง นี่ชื่อเต็มชื่อเต็มของงานวิจัย ลองเข้าไปดู สุขภาพพึ่งตนโดยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กับการป้องกันและลดปัญหาต่างๆอันเกิดจากโควิด สิบเก้า ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนหมอเขียวและคณะ สถาบันวิชารามมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะ ก็จะเห็น เนื้อหาสาระในการ ป้องกัน และก็ลดปัญหาต่างๆอันเกิดจากโควิด สิบเก้า ซึ่งพบว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะ โดยใช้หลัก การแพทย์วิถีธรรมก็คือใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ไปเป็นลำดับลำดับนะรู้เพียรรู้พักรู้จักทำสมดุลร้อนเย็น นะ ด้วยอาหารกายบริหารสมุนไพรและวิธีการต่างๆนะที่ใช้แล้ว รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะก็จะเกิดภูมิต้านทานต่อ โรคโควิดหรือว่าโรคอื่นๆนะร่างกายแข็งแรงมันก็ต้านทั้งโรคโควิดทั้งโรคติดเชื้อต่างๆและโรคไม่ติดเชื้อต่างๆได้ โดยเป็นกลไกนะทางวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติทางวิทยาศาสตร์นี่แหละนะ ถ้า ทำได้ก็จะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยนะทำให้แข็งแรงอายุยืนพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เช่นนั้น อ่าสนใจก็เข้าไปดูงานวิจัยได้ อ่ามาดูกันต่อนะมีข่าวคราวอะไรบ้างอีก Manager ออนไลน์ ยุโรปเจ็บหนักแน่ กาตาร์เตือนการชดเชยก๊าซธรรมชาติรัสเซียเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ว่าอย่างนั้นโอ้อันนี้ก็หนักเข้าไปอีก วิบากเนาะโอ้ชีวิตคน ช่างมีวิบากเนี่ยนั่นเชิงนี้นะ ตาย นะ ประธานาธิบดี โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ นะแห่งยูเครน นะในวันในวันเสาร์ยี่สิบหกมีนาเรียกร้องกาตาร์ยกระดับการผลิตก๊าซธรรมชาติเพื่อชดเชยอุปทานที่ขาดหายไปของรัสเซีย จากมาตรการคว่ำบาตรที่จะ กำหนดเล่นงาน ภาคพลังงานมอสโกอย่างไรก็ตามดูเหมือนความพยายามนี้จะไม่ได้รับการตอบสนอง โดยโดฮาเน้น เน้นย้ำจุดยืนไม่เลือกข้างและชี้ว่าการชดเชยก๊าซธรรมชาติรัสเซียในตลาดยุโรปนั้นคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ อ่ะก็จะหนักกันแล้วนะคนเราทะเลาะกันก็อย่างนี้แหละโอ้ยนะทำร้ายกันทะเลาะกันทำสงครามกัน มันก็เลยเกิดปัญหาต่างๆสืบเนื่องกันไป ชีวิตก็ไม่สงบสุข ก็น่าสงสารเนาะคนในโลก คนในโลกที่ไม่ได้เรียนรู้ธรรมะก็เป็นเช่นนี้แหละก็น่าสงสารเช่นนี้แหละนะ เราเรียนรู้ธรรมะก็โอ้ยนะ ทำทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง นะทำการพึ่งตนในแง่เชิงต่างๆสุขภาพพึ่งตน พลังงานพึ่งตน นะกสิกรรมพึ่งตนปุ๋ยพึ่งตนอะไรพึ่งตน ของใช้ในครัวเรือน พึ่งตนพึ่งตนด้วยสิ่งต่างๆที่ เป็นประโยชน์ต่อชีวิตอะไรที่จำเป็นต่อชีวิตก็พึ่งตนด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่าย อย่างนี้แหละคือคำตอบของชีวิต ที่เหลือก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันไปนะชีวิตก็ อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขสบายๆนะ ไม่ต้องมีทุกข์อะไร นะไม่ต้องมีทุกข์อะไร นะ เนี่ยวันนี้จะก็พาพี่น้องไป นะไปทำ ไร่ทำนาไปตามภาษาเรา วันๆไปออกกำลังกายทำไร่ทำนาโอ้กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตพาสุข อาจารย์ก็พบสูตรนาเล็กนี่แหละนาเล็กนาซ้อนในนาใหญ่ นาเล็กก็คือการทำเหมือนแปลงผักกันแหละนะที่มีร่องเล็กๆประมาณครึ่งถึงหนึ่งคืบ นะร่องก็ลึกประมาณครึ่งถึงหนึ่งคืบเหมือนกันประมาณนั้นน่ะ ทำนาเล็กไปนะกว้างอาจจะ นานาเล็กนี่ก็อาจจะกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรหรือแล้วแต่พื้นที่ นายาวก็แล้วแต่ หนึ่งถึงสอง เมตรก็ได้หรือแล้วแต่พื้นที่ นะเราก็ เปิดน้ำเข้าไปนะปรุงดินให้ดีเปิดน้ำเข้าไป ที่จริงทำนาเล็กอันนี้เนี่ย มันมีร่องให้หอยเชอรี่อยู่ <laughs> ให้หอยต่างๆอยู่หอยปูมันก็อยู่ในร่องนั่นแหละนะมันก็จะไม่ขึ้นมาทำร้ายนะพืชพันธุ์ของเราเนี่ยนะเรายกขึ้นให้สูงหอยเขาก็จะค่อยๆไต่ลงไป หอยเขาจะค่อยๆไต่ลงไปหาจุดที่เป็นน้ำ นะจุดที่เป็นบกนี่เขาก็จะไม่ไม่ขึ้นมาหอยจะไม่ขึ้นมากินข้าวในจุดที่มันอยู่บนบก นะแต่มันจะไต่ลงไปอยู่ในน้ำนะ หลักการก็อย่างนี้แหละนะเราก็ไม่ต้องไปปราบหอยปราบปูให้มันยากนะเท่านี้ก็ให้เขาอยู่อยู่ด้วยกันไปอาจารย์นี่อยู่ด้วยกันกับหอยกับปูนะ หญ้าก็อยู่ด้วยกันไปนะหญ้าก็ขึ้นมายิ่งดีชอบใจ นะขึ้นมาเยอะๆแล้วก็ นะเอาน้ำขังเลยนะตัดหญ้าลงก็ได้ไม่ตัดก็ได้ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมจะตัดหญ้าลงเอาน้ำขังก็ได้หรือจะพรวนเอาน้ำขังก็ได้ ได้หมดนะ หญ้าขึ้นมาก็ขังน้ำไว้ มันก็ตาย นะตายเสร็จแล้วก็อ้าวจะปลูกอะไรก็ปลูกดำนาก็ทำนาไป นะเราทำนาเล็กอยู่ในนั้น นะจะหว่านข้าวจะดำนาก็ สบายมากนะ เราเปิดน้ำใส่ในร่องไม่ต้องท่วมขึ้นมาบนร่องเพราะว่าถ้าท่วมขึ้นมาแล้ว นะ พวกปากหอยปากปูมันจะมากินข้าวเรา <laughs> ก็วิ่งในร่องเลยก็พอแล้วปรุงดินให้ดีใส่อินทรีย์วัตถุให้ดีก็จบแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น หรือไปเอาปุ๋ยมาโตไวปุ๋ยป่าปุ๋ยโตไวมาใส่ก็ได้ หรือจะเอาอะไรมาใส่ก็ว่ากันไปอินทรีย์วัตถุ โอ้สบายๆนะทำไรทำนามีแหนก็ใส่ไปมีอินทรีย์วัตถุต่างๆก็ใส่ไป มีใบไม้ที่หล่นทับถมลงมาแล้วเปื่อยเป็นปุ๋ยในต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ไปใส่ไปอย่างเงี้ย โอ้สบายสนุก นะทำแปลงทำนาเล็กไปเรื่อยๆของเรา นะรู้จริตนิสัยของสัตว์ก็ ให้เขาอยู่ในที่ที่เขาอยู่ นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ขนาดต้นข้าวที่เขาเกิด ต้นข้าวที่เขาเกิดบนคันนาเขายังงามเลยนะขอให้อินทรีย์วัตถุเยอะเถอะนะ ขอให้อินทรีย์วัตถุเยอะเท่านั้นนะง่ายๆ นะขอให้อินทรีย์วัตถุเยอะแล้วไปรอดเลย นะ จริงๆปัญหาเรื่องปุ๋ยแพงตอนนี้ก็ปุ๋ยแพงทั่วโลกนะนั่นนะ ปุ๋ยแพงกันทั่วโลกเลยตอนนี้ทำเอาเองง่ายๆปุ๋ยนี่ ทำเอาเองง่ายๆเลยไม่ยากอะไร นะ ปุ๋ยนี่มันทำได้หลายอย่างเนาะวิธีทำปุ๋ย หนึ่งง่ายสุดเลยมีต้นไม้ใหญ่นะใบไม้หล่นทับถมลงมานะ หน้าหน้าแล้งเขาหล่นทับถมมาแล้วก็หน้าฝนฝนตกลงมาเขาก็จะค่อยๆเปื่อยย่อยสลายไปขูดเอาตรงนุ่มๆอ่ะ นั่นเราหัวปุ๋ยเลย เนี่ยเมื่อวาน อาจารย์ไปขูดเอาแล้วก็ไปใส่ต้นกล้านะแล้ววิทน้ำใส่เขาให้ชุ่มโอ้โหวันนี้เขียว ลุ่ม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 เลยวันเดียวเขียว นะเมื่อวานยังเหลืองๆอยู่เลยนะวันเดียวเขียวขึ้นมาเลยโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆนะวันเดียวเขียวขึ้นมาเลยโอ้พึบเดียวเขียวได้ นะ <laughs> ปุ๋ยโตไวปุ๋ยโตไว เนี่ยไปเอาปุ๋ยโตไวมานะใต้ต้นไม้ใหญ่ <laughs> นะเราไป กวาดเอาใบไม้ออกแล้วก็ขูดขูดเอาดินที่มันนุ่มๆมันนำมาใช้ โอ้โหยอดเยี่ยมนะก็ได้ปุ๋ย นะได้ปุ๋ยโตไวไปใส่กันเมื่อวานนี้โอ้โห วันเดียวนะเขียวขึ้นเลยไม่เชื่อไปดูได้นะไม่เชื่อไปดูได้ นะเสียดายเขาสวิตไม่ทันเขาไม่รู้จะสวิตตรงไหนเท่านั้นเองนะ มันอยู่ท้ายๆเพราะเพิ่งจะไปดู เมื่อไหร่นะอ๋อไม่ได้ถ่ายเนาะ เขาไม่ได้ถ่าย เขาไม่ได้ถ่ายนะ นั่น ไม่ได้ถ่าย นะไม่ได้ถ่ายมานะอุ้ยเขียวเชียววันนี้อ่านี่แหละนี่แหละ เหลืองเหลืองนี่โอ้เขียวเขียวเขียวเลยนะไอ้เหลือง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 นะใส่วันเดียวเขียวขึ้นเลยลึบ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 เลยนะเราใส่เสร็จแล้วก็วิดน้ำข้างๆขึ้นไป <laughs> ไม่ให้ปุ๋ยมันหล่นลงมานะวิดน้ำข้างๆไปโอ้งามดีจังวันเดียววันเดียวใส่เมื่อวานนี่เนี่ยภาพใส่เมื่อวานพอก็ไปใส่ใส่ใส่ โอ้ ไปวันนี้เขียว ลุ่มๆขึ้นมาเลยนะงามเชียว นะอย่างนี้เป็นต้นนะงามดี นะ มหัศจรรย์นี่ปุ๋ยโตไว ไปเอานี่แหละไม่ได้อะไรมากเลยนะต้นมีต้นไม้ใหญ่ นะแล้วใบไม้หล่นทับถมลงมานะ หน้าฝนฝนตกใส่เขาก็เปื่อยยุ่ยไปไปเขี่ยเอาประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนนี่ก็สุดยอดปุ๋ยละ ที่นี่รอบๆภูผาฟ้าน้ำนี่เป็นแบบนี้สามแสนไร่ป่า นะป่าของประเทศชาติสามแสนไร่ขยันขูดเอาไหม ขยันไปขุดเอาก็ไปขุดเอา <laughs> ไปถากเอา นะเป็นแนวกันไฟไปในตัวด้วย น่าอย่างนี้เป็นต้น <laughs> เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยโอ้มัน ชื่นใจจริงๆนะนี่ต้นกล้านะนี่ต้นกล้านะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ดำแล้วอีกสักสองอาทิตย์นี่ก็ได้ดำแล้วเนี่ย สองสามอาทิตย์นี่ก็ดำกันแล้วนะ เดี๋ยวระดมพลจิตอาสาเรามาช่วยกันทำแปลงนาแล้วก็มาดำกันนะนี่คือทำปุ๋ยแบบนึงนะการทำปุ๋ยอีกแบบนึงก็ นะอินทรีย์วัตถุนะนะกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งนั่นแหละเอาไปคลุกดินก็ได้ไปกองไว้เฉยๆก็ได้รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาวัสดุคลุมก็ได้นะ เอาวัสดุทึบคลุมหนึ่งเดือนก็เปื่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยได้เหมือนกัน นะอย่างนี้เป็นต้นเอาไปใส่ต้นไม้ได้หรือว่าปลูกจะจะปลูกต้นไหนก็ไปทำตรงนั้นก็ได้ นะหรือเราไม่มีวัสดุคลุมก็ รดนะเอาอินทรีย์วัตถุกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งนะเศษอาหารหรือว่า วัชพืชนะนะ คลุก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 กับดิน สับคลุกเข้ากับดินจะเอาตรงไหนก็ได้นะจะปลูกตรงไหนทำตรงนั้นก็ได้ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเท่านั้นเอง เดือนหนึ่งก็เป็นปุ๋ยละ นะหรือเราจะกองกองกันไว้ก่อนรดน้ำให้ชุ่มกองไว้เฉยแล้วค่อยเอาไปใช้ก็ได้ ง่ายๆทำปุ๋ยไม่ได้ยากอะไรเลย ยิ่งมีแหนยิ่งสบายเหมือนกันนะ <laughs> เลี้ยงแหนไว้เอาไป โรยเลยแหนแดงก็เลี้ยงง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไร ถ้าเลี้ยงแหนแดงก็เขา ต้องการร่มรำไรเนาะ ก็ปลูกข้าวให้เขาด้วยหรือเอาอะไรเป็นร่มๆให้เขาหน่อยร่มรำไรมีแสงเล็กน้อยร่มรำไร นะทำที่เลี้ยงเขาจะใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะ ใส่น้ำแค่ประมาณคืบหนึ่งนี่ก็พอแล้ว นะใส่น้ำแค่คืบหนึ่ง แล้วก็ เอาดินดีใส่ลงไป จะขุด จุดให้เขาอยู่จะขุดเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อให้เขาอยู่ก็ลึกคืบเดียวก็พอแล้ว ไม่ได้ยากอะไรละคืบสองคืบเติมน้ำไปสักคืบนึงใส่ดินดีไปข้างในถ้ามันเก็บน้ำได้ไม่ดีก็ใส่พลาสติกหน่อยนะปูก่อน ถ้าเขาเก็บน้ำดีอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ใส่ดินดินดีเข้าไปดินที่คลุกอินทรีย์วัตถุคลุกปุ๋ยนะคลุกอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ เลี้ยงแหนอะไรก็เอาแหนไปโรยเท่านั้นเองนะ ถ้าปลูกข้าวในนั้นด้วยก็ได้จะได้เป็นร่มให้เขา <laughs> หรือว่าจะ ใช้วิธียังไงก็ได้ให้เป็นร่มรำไรนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้แหละสองสัปดาห์แหนเขาจะแตกกระจายออกไปสองสัปดาห์ก็กระจายออกไป นะ ก็เอามาใช้ได้ นะ ง่ายนะปุ๋ยนี่โหประเทศไทยนี่ปุ๋ยเยอะ ถ้ารู้จักนี่ปุ๋ยเยอะ หรือปลูกพืชตระกูลถั่วไว้นะ ปลูกพืชตระกูลถั่วไว้ในพื้นที่ของเราก็ได้นะในที่ไร่ที่นาก็ได้นะเก็บ ผลผลิตมากินเสร็จก็ จากนั้นก็ นะต้นมันก็เอาไปทำปุ๋ยต้นมันก็ปล่อยทำปุ๋ยไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยโอ้ปุ๋ยทำง่ายง่าย เต็มประเทศไทยนะ ทำปุ๋ยใช้เองไม่ต้องไปซื้อเขาหรอกนะปุ๋ยชีวภาพเนี่ยทำใช้เองง่ายๆอาจารย์ทำใช้เอง นี่พึ่งตนเองด้าน นะกสิกรรมด้านปุ๋ย นะพืชก็ใช้พืชพื้นบ้านแข็งแรงแข็งแรงนะข้าวถั่วผักผลไม้พื้นบ้านแข็งแรงแข็งแรงเป็นหลัก นะถ้าพวกปัญญาอ่อนก็ พืชปลูกยากพืชปัญญาอ่อนก็ ไม่ปลูกอะไรก็ได้หรือจะปลูกเสริมนะเป็นสีสันก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร ปลูกเสริมเป็นสีสันไปไม่มีปัญหาอะไร นะ อย่างนี้เป็นต้น เท่านี้เราก็พึ่งตัวเองได้ด้านกสิกรรมก็พึ่งตัวเองได้ด้านสุขภาพก็เรียนรู้สมดุลร้อนเย็นกายใจ นะด้านพลังงานก็เรียนรู้ไฟแดดไป จะใช้ไฟแดดยังไงหรือพลังงานอื่นๆทดแทนกันได้ก็ว่ากันไป นะ ด้านของใช้ในครัวเรือนก็เรียนรู้ การผลิตน้ำยาซักล้างการทำอะไรอะไรต่างๆในครัวเรือนก็ทำใช้เอง หรือแง่นั้นเชิงนี้อะไรที่จำเป็นต่อชีวิตเราก็เรียนรู้ นะแล้วก็ทำเอา พึ่งตนแล้วก็แบ่งปัน นะพึ่งตนแล้วก็แบ่งปัน นะคบเคารพสัตบุรุษหมู่มิตรดีพึ่งตนแล้วก็แบ่งปัน เท่านี้แหละชีวิตก็อยู่ได้แล้ว <coughs> ทำกสิกรรมไร้สารพิษก็มีอาหาร นะที่ดีที่สุดในโลกนะมี ยาวิธีการรักษาโรคที่ดีที่สุดในโลก มีเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย แล้วก็ สามารถที่จะแลกสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมาได้ นะสามารถทำได้ นะใช้ปัญญาใช้ปฏิภาณเอานะ ใช้ปัญญาใช้ปฏิภาณ ในการทำ แต่ละอย่างแต่ละอย่างด้วยการพึ่งตนเอาเรียนรู้กันแล้วก็ฝึกฝนกันก็อยู่รอดแล้ว นะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ที่เหลือก็ภาคเพียรลดกิเลส เหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลไปเป็นลำดับ ตัวชอบชังสุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่นก็อ้าวล้างออกไปตัดสิ่งที่เลวร้ายที่ชั่วร้ายออกไปทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นเท่าที่จะทำได้ทำเต็มที่แล้วได้เท่าไหร่ก็ ปล่อยวางไปตามวิบากของแต่ละชีวิต นะ ทำดีให้ดีที่สุด ให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเท่านั้นนะสบายไร้กังวล ดีกว่าไปทำสงครามกันโอ้ตายตายตาย นะของเราทำแบบนี้โอ้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข อาจารย์จึงมั่นใจว่าอยู่สบายๆนะอาจารย์มั่นใจแล้วว่าอยู่สบายๆเลย นะแพทย์วิถีธรรมเราเนี่ยอยู่กันแบบนี้ ภูผาฟ้าน้ำเราเครือข่ายเราอยู่กันแบบนี้เนี่ยอาจารย์ว่ากี่ล้านปีก็อยู่ได้ นะเศรษฐกิจจะขึ้นจะลงเราไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น จะขึ้นจะลงเราไม่มีปัญหาอะไร นะอยู่กันสบายๆเลย นะ ประหลาดนะคนทั่วไปเนี่ยอย่างกสิกรรมเนี่ยเขาก็ เขาก็ถือว่าเป็นศัตรูเขาเนาะไอ้ไอ้หญ้าหญ้าเป็นศัตรูเขาอาจารย์บอกหญ้าเป็นมิตรของเรา เอาหญ้ามาเป็นมิตรเขาบอกหอยปูเป็นศัตรูเขาเราก็บอกหอยปูเป็นมิตรของเรา เอออาจารย์นี่เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรหมดเลยนะ พวกหอยพวกปูอาจารย์ก็เอามาทำปุ๋ยหมดแต่ไม่ได้ไปฆ่าเขานะเอามาทำปุ๋ยก็เลี้ยงเขาไว้ในร่องนั่นแหละเลี้ยงไว้ในร่อง เลี้ยงเขาไว้ในร่องน้ำเขาก็ ถ่ายออกมานะ เขากินอะไรเข้าไปก็ต้องปัสสาวะอุจจาระออกมาก็กลายเป็นปุ๋ยกับเราอยู่ในนั้นน่ะหรือเมื่อเขาหมดอายุเขาตายเขาก็เป็นปุ๋ยอยู่ในนั้นแหละ ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันไปเขาก็กินพืชของเราแล้วก็ ย่อยสลายพืชนั้นออกมาเป็นปุ๋ยอย่างนี้เป็นต้นนะ นะหญ้าอาจารย์ก็เอามาเป็นมิตรหมดนั่นแหละเอามาเป็นปุ๋ยหมด กลัวแต่ไม่เกิด นะมันเป็นไงไม่รู้กลัวแต่หญ้าไม่เกิด นะ คนส่วนใหญ่กลัวหญ้าจะเกิดเราแต่กลัวหญ้าไม่เกิดอยากให้เกิดให้เกิดเวลาห้าศอกสิบศอก โอ้ยจะนั่งเอาปุ๋ยฟรีๆเลย แต่เป็นไปไม่ได้หรอกมาเกิดวันละน้อยวันละน้อย นะเขาเกิดมาแล้วก็รู้จักใช้ประโยชน์นะ ก็สบาย สบายไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันกัน เนี่ยอาจารย์โอแจกจอบใจเพชรด้วยนั่นเนี่ยนะ แจกจอบใจเพชรกันเนี่ยนะ นะเรามาดูว่าปัญญาเหมือนจอบนะอาจารย์แจกจอบใจเพชรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูพระไตรปิฎกสักหน่อย พูดอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว